คารามเอาแล้วครับวันนี้ครับ
มาเจอกันในรุ่น 10 ปีครับเนี่ยน้องกัปตันครับวัดลุ่มฮะ
เล่นในบ้านครับเล่นในระบบสามล่างครับพบกับนี่ครับวัดสนาม
มาชุดขาวครับ เจอกับโรงเรียนวัดสนามนอกสีฟ้าครับ
สนามนอกโอ้โหสนามนอกนี่ 3 แมตช์ติดนะ
ชุดฟ้าเหมือนกันนั่นเกงสีถุงเท้าสีดำ
คุณครูอาจารย์บอกโอ้โหเหนื่อยนะเหนื่อยครับเพื่อนถือมีความสุขไปต่อโอ้โห
โอ้โหลูกนี้เคลียร์ออกมาได้ครับเป็นบอลของวัดชลอ
ออกข้างไปแล้วจังหวะนี้
เป็นบอลของวัดสนามครับ
ออกข้างไปครับเอาเล่นครับ
ไม่ได้ครับลูกนี้วัดลุ่ม
โอเคโอ้ เรียบร้อยวัดลุ่ม
แล้วก็แม่เซฟได้ครับ
ไม่ได้เฉยจังหวะนี้ครับวัดลุ่มครับ
โยนยาวๆออกมายังไม่ผ่านกัปตันครับ
ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับหน้าประตูใกล้ๆเลยไปต่อตอนนี้นี่ครับ
กัปตันตีให้ไป ไปแทงมาให้
มาที่วัดลุ่มวัดเอ๋ยวัดลุ่มวัดลุ่มโอ้โหดูครับ โอ้
ขยับมาให้กัปตันอีกครั้งหนึ่งฮะ
ผมบอกให้เคลื่อนตัวไวนะให้แล้วเคลื่อนให้ขยับ 1 2 เล่นต่อเล่นต่อไม่เป็นศิลปินเล่นต่อไปไม่เป็นศิลปินเล่นต่อไปโอเคขอบคุณมากครับไปกันต่อตอนนี้มาที่ซุปเปอร์แม็กแม็กแดงมาทางซ้าย
น้องไป โอ้โหเล่นตรงมาตรงกลางเลยครับเล่นยากครับ มาที่กัปตันครับกัปตันแทงมานี่เบสครับ
ได้หรือไม่ได้ตัดบอลได้สำหรับสนามนอกมาแล้วตัวนี้โอ้โหไวจริง
ตัวเร็วครับ ตัวเร็วของ
ไวจริงมา ถือว่าเป็น obstruction นะฟาวด้วยอ้อ
ได้ฟรีคิกลูกแรกครับ
เอาครับไปครับ
ยิงมาแล้วก็ตู้รักษาประตูเต็มอกครับแม่
โยนยาวๆมาคุณครูสั่งของวัดลุ่มไม่มีปัญหาแก้ไขยกมาได้ไปที่วัดลุ่มไปกันต่อแม่ตัดบอลได้แล้วสำหรับสนามนอกแล้วตัดโต้มาลูกนี้ยิงโต้ยังอยู่โอ้โหเอาแล้ววัดลุ่มโต้เกือบไปเกือบไปประมาทกันเผลอไปเลยนี่เรียบร้อยนะผมบอกให้
แล้วก็ลูกนี้ แม่ เกือบพลาดนะครับมันลุ่มฮะ มาเล่นกันใหม่ครับจ่ายบอลตัดไปหาไปครับ
เอาเว้ยสนามนอกมันมาจริงเว้ยเอาจริงแล้วตัดบอลได้ได้สนามได้แล้ว
ไปดักบอลไปเองครับลูกนี้
โต้เอา2 1 2 2 2โต้
แล้วก็ยาวไปไหม แม่ประตูคว้าบอลได้ครับโยนยาวๆมาสวนคืนครับ
ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวกันทั้งคู่เอาเว้ยหนึ่งทีกูทีมึงสองทีกูสองทีเอาเว้ยโต้กันไปโต้กันมาเอาเว้ย
เจ้าโน่ฮะ แทงบอลมา
ไอ้พอบอลมากันบ้างแล้วคราวนี้ไปแล้วเว้ยสนามนอกแล้วก็
หลุดไปแล้วแล้วก็ประตู
ยังไม่ยิงมั้ง
เข้าไปช่วยทันเข้าไปช่วยทัน
ยัง
เอาบอลออกมาได้เจ้าโน่
โอ้โห เอาป้า โอเคขอโทษเพื่อนด้วยลูกขอโทษเพื่อนด้วยลูกขอบคุณมากครับแม่ กันไปต่อ
โยนยาวๆออกมาครับ
ดูเรื่องตอนนี้ครับแม่มาแล้วครับมาเจ้ามาร์ค
เจ้าหมาก หมากคืนให้กัปตันนะกัปตันไปที่
มันชื่อจริงมันชื่อมาร์คแต่เพื่อนเรียกไอ้มาร์คไอ้มาร์คเฮ้ยมาร์คไม่วิ่งไอ้มาร์คไม่วิ่ง
จ่ายไม่ตรงตัวเขาลูกนี้
เอา
กัปตันโอ้ลูกหลุดไปครับ
ตอนนี้นะวัดลุ่มนะเริ่มตั้งเกมเริ่มดิ้นรนกันนะอย่างที่บอกนะ
เคลียร์ออกง่ายๆครับ นี่ฮะไม่ต้องห่วงบอลนะมาตั้งเกมกันใหม่ฮะลูกหลุดอย่างนี้ฮะ
มีเมาหมัดมีเมาหมัดเหมือนกันสำหรับวัดลุ่มวัดลุ่ม นี่ครับ
วัดสนามก็
สนามนอกในชุดนี้ถือว่าใช้ได้นะมีเจ้า playmaker ตัวเล็กตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ
ดูใหม่ครับ ยังอยู่ฮะ เจ้า ไปแล้วเจ้าหมาก
ระวัง
ช้าไปหน่อยฮะกัปตันรอเพื่อนครับ
โอ้โหไปต่อ ตอนนี้นะวัดลุ่มนะ นี่ครับแม่เซ็ตบอลเริ่มครองเกมเริ่มเล่นจากบอลเล่นจากลานไปแล้วตาซ้าย
โน่ลงมาเล่นคู่ฮะ กระชากเข้ากลางแทงหาหมาก แล้วก็ลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ดึงสวยหลบสวยครับแต่แกดักตูดครับเจ้าหมาก
ลองดูแม่ เจ้ามาร์คยกกระดกหลบข้าประตูแล้วครับแต่ทิศทางบอลมันไม่เข้าประ ยังไม่ได้โอ้โห
มาดูเกมกันใหม่ครับเกมก็ยังไม่ได้เสียอะไรครับ
เอาไว้สูสีนะสูสีนะคู่นี้นะผมดูแล้วสูสีนะยังไม่มีใครได้ประตู
มาดูเกมในสนามครับ
โอเคครับคู่ต่อไปวัดชลอกับวัดเต็กนะวัดชลอกับวัดเต็กรุ่น12นะพี่นะเตรียมตัวนะคู่ต่อไปดู
เกมมันสูสีเกมมันบีบหัวใจครับ ยกยาวๆมากัปตันเอาบอลขึ้นมาได้เจ้าหมาก
ไปต่อ ไม่ทันบอกไม่ทันบอกลูกพี่
บังบอลแล้วก็ตัดไปที่ตัวกลางครับไปลงมาช่วย
ครับดูด้วยดูด้วยระวังโอเคครับแม่ตอนนี้วัดรูปนะ
ผู้รักษาประตูคว้าทันครับ มองให้หาเจ้าโน่ครับเจ้าโน่บอลลงครับ
ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะเจอยอดทีมอย่างสนามนอกตอนนี้ 1-1ไม่มีเลยฟ้าโอเคลูกนี้ฟาวชัดเจนขอโทษเพื่อนเอาครับนี่ครับแฟนผู้นี่ครับฉลาดครับวัดลูกเฮ้ยจ่ายให้ตัดเขาหน่อยแต่ยังแก้ไขไม่ได้ไปต่อที่วัดลูกวัดเอ๋ยวัดลูกจะโดนโต้
ตัดมา แทงบอลมาใหม่ครับ ดู แม่เสียหลักเองครับต้องรีบลงมาช่วยครับ
จะโดนโต้เอาที่หายแล้วไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหออกข้างเอาเลยโอ้โหเกมพี่ก็ไวจริงนะเหมือนการซ้อมเองเกมรับเกมโต้รับเกมโต้กลับไปเลย
โอ้หลุดไปแล้วฮะริมเส้น โจโน่มาใหม่ครับ แม่แทงไม่ทันครับลูกนี้
หนึ่งทีคนทีไปแล้วโต้แล้วโต้แล้วตัดได้ตัดได้โต้
เจ้านั้นดักมาได้ครับจะแทงไหม แล้วเซฟแม่สุดยอดครับ เฮเดฮะสุดยอดเลยครับเซฟลูกนี้ฮะ super save ครับ
เอาไว้วันลูกแม่ของในบ้านนะลงทีมเยือนด้วยนะจ้าบอกก่อน
มาใหม่ฮะ มองฝึกไปเองฮะ
วัดลูกเอาสนามนอกลงมา
แถวสองแม่ออกมาได้แล้วก็คว้ายังไม่เต็มมือครับ
ลงมาต่อยังไม่ได้ ยังไม่ได้โอ้โห ยังไม่ได้โอ้
แม่ เฮเด super save อีกแล้วครับ
นี่ครับ เอาแล้วเว้ยวัดลูกเว้ยตอนนี้เจอของจริงแล้วเว้ยที่ผ่านมามึงเซฟหมูเว้ยตอนนี้เป็นหมูหวานนะไม่ใช่หมูหวานด้วยเหนียวหน่อยเหนียวหน่อยเอาครับตอนนี้วัดลูกวัดลูกเอาเลยพลิกเกมมาทางอ่าวซ้ายได้หรือไม่ได้นะจ๊ะได้หรือไม่ได้ฟ้า
แทงบอลมาให้มากมายครับ มากให้กัป ตันมองหาไป แทงมา โน่ฮะ
โอเคครับได้ฟรีคิกระยะไกลแล้วก็ได้แล้วก็ได้หรือไม่ได้นะจ๊ะได้หรือไม่ได้ไม่ยิงมั้งไม่ยิงมั้งไม่ยิงมั้งโก้
แม่ ลูกนี้น้องไป แม่จะจ่ายไม่ทันครับ แล้วก็ประตูไม่อยู่ คีบออกมาเรียบร้อยครับโอ้โหลงไปครับ assist ครับนี่ฮะ
วัดลุ่มคงคา
เปลี่ยนออกไปพักเลยครับ
มาเลยโอ้โห มาเว้ยเกมเปิดแล้ว เอาเว้ย
วัดสนามฮะยังเหลือเวลาครับ4 นาทีครับ
สนุกแน่นอนครับคู่นี้ครับโอ้โห วัดลุ่มคงคารามครับออกนำไปแล้วครับยิงเอาใจเจ้าบ้านมาหน่อยเว้ยยิงในบ้านเราเว้ยได้ทิปได้เสียงเชียร์ได้เจ้าถิ่นด้วยได้สนามซ้อมของตัวเอง
ต้องลงมาช่วยกันก่อนครับลูกนี้ ไต่มาให้กับตันครับ
บอกก่อนยังไม่ฟาวเล่นต่อไปที่วัดลุ่มวัดเอ
กับตันมองแทงมาหาไป ไปตีบอลให้เบสเบส
วัดลุ่มมาจากมาทางขวาไปแล้วจ้าไหลแล้วลูกแล้วแหว
เบสเบสไปแล้วเบส เบสต้องตัดเบสต้องปาด
ตั้ง
โอ้โหชนเสาครับแม่เสียดายครับแม่
ยังไม่ได้
เจตนาจะจ่ายให้เพื่อนครับแม่ไปฉลับประตูชนเสาเกือบเป็นประตูครับ
นิดเดียวนิดเดียวครับผมแม่คู่นี้ เอาเว้ย เอาครับตอนนี้ลุกมา
มาหาไปไปกันใช่เข้าไปใหม่
ไปอีกแล้วเอาเว้ย เอาอะไร
มาแล้วไปดึงไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่เบอร์8สำคัญนะผมบอกให้นะเบอร์8สนามรองแล้วเลยนะนี่นะเอาแล้วโดนโต้กลับ โดนโต้กลับโดนไม่โดน
เป็นโอกาสของวัดสนามแล้วยิง super save
เอา
โอ้โห
ผมบอกเอา
แม่เกือบเป็นบอลของวัดสนามครับ
เฮ้ยอาจารย์เอาเลยโดนลูกนี้ไปแล้วเอาโดนลูกนี้ไปแล้วเป็นเรื่องสำหรับวัดเบอร์รุ่นเอาสนามนอกมาขึ้นเหมือนกันขึ้นเหมือนกันแทงแล้ว
วัดสนามบุกใหม่ ตัดมา กัปตันยังช่วยได้กัปตันแทงไหม
ได้ไม่ได้ผมบอกแล้วเบอร์8ตัวนี้สำคัญเลยนะโอ้
มาดูบอลกันใหม่ครับ
ดูสวยสวย
กัปตัน
นิดเดียวยังไม่ได้เอาเว้ยไปต่อเอาบอลลงไม่ได้แล้วสนามนอกเลยเก็บเล่นของคุณมั่งจังหวะนี้บอกของคุณมั่งขอฉันบ้างนะจ๊ะเบอร์8 มาแล้ว
บอลได้เปรียบตียาวออกมาครับ ต้องเข้าตัวหนึ่งฮะต้องเข้าตัวหนึ่งไม่ถอยครับ
เล่นได้หรือไม่ได้โอ้โหดูครับนี่ครับ
นี่ฮะ วัดสนามครับโอ้โหมาดีจริงครับแม่ตัวเดียวแกครับ
พาทัวร์ ประจวบทัวร์เฮ้ยประจวบทัวร์
แล้วก็ ยังไม่อันตรายอยู่
ไม่ได้
กัปตันยังบัง
ไปต้องกลับมาสำหรับ
ไปเองแล้วกัปตันครับมองเพื่อนแล้วไปเองแล้วตัดไปให้
วัดลุ่ม 2 2 2 2 2
ไป ไม่ทันครับโอ้โห
ยังไม่ได้โอ้โห
แม่ความคิดดีครับน้องกัปตันครับ
ยอดโคตรมันโอ้
ส่งตัวแสบลงมาแล้วครับใส่แว่นนะเบอร์17นะเจ้าก้าวเล็ก
มาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้วไอ้นรกไอ้เก้าเฮ้ยนี่ครับแม่
อ้าว ลงมาหลุดไปแล้วอะ
สวยงาม
เจียบอลยาวมาแล้วก็
เรียกอ่อน
ตัดบอลมา
มาแล้ววัดลุ่ม ระวังด้วยหนูโอ้โห อย่าไป
โอเค
ไอ้หัวขาดเลยนะเมื่อกี้นะ
เกมมันบีบหัวใจอีกแล้วอะ
หายนะดอกนี่นะ นี่ดูครับ
เกมมันบีบหัวใจอีกแล้ววัดสนาม
ตัวท้ายอย่าเลี้ยงลูกที่สอนไว้ให้เลี้ยงลูกเมื่อไหร่เสียประตูทันทีนะสำหรับตัวท้าย
วัดลุ่มวัดสนามวัดลุ่มเจ้าก้าวเล็กมาให้
มาแล้วไปนอก
แทงจ่ายต้องจ่ายแล้ว
ไม่มีพื้นที่
วนหนึ่งรอบหาตัวจ่ายไม่เจอยิงเองลูกนี้
แล้วก็
ก้าวเล็กแหมยังเป็นโอกาสก้าวเล็กแทง งัดไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
ไม่ได้ประตูที่สามยอมไม่ได้ประตูที่สอง
โยนยาวๆมาก็ยังเป็นบอลของวัดลุ่มฮะ
สื่อเหมือนกันนะ
ที่สุดท้าย
ไปแล้วลูกนี้แทงออกมาไป
นี่ครับตัดเกมก่อนนะ
ต้องตัดเกมมาปล่อยไปแม่งยิง
ได้ฟรีคิกแล้วก็
แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับผมมาเป็นทางในเรื่องเฉือนชนะไปด้วย
โอ้โห หายใจหายคอครับแม่10 นาทีนี่มันเร็วอะ
1-0ครับผม
โอ้โห
ต้องนู่นเลยฮะ
ผมบอกแล้วคู่นี้ต้องจบด้วยสกอร์แค่ลูกเดียวนะเพราะเกมมันทันกันนะ
นี่ฮะ เจ้าโน่ฮะ
นักกีฬาไปยืนเลยลูก
ไหวเลยครับลูกนี้
มากเลยมากทั้งสองทีมเลย
สุดยอดสุดยอดเก่งแล้ว
เสียรุ่น 10 ปีครับวัดสนามครับแม่
ครับผมชุดนี้ วันลูกก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมครับผมนะ1-0กำลังดี
ธรรมดาที่ไหนครับ
นะ ยิงไม่เท่ากันแล้ว เอาไปเม็ดเดียวพอ
ท่านผอ.ฮะยิ้มหวานครับ
มาตรฐานวัดรุ่นยังไม่ตกนะ
สุดยอดมาตรฐานยังเหมือนเดิมครับผมนะ
นี่ท่านผอ. ฮะลุ้นครับยิ้มหวานครับ
อดีตแชมป์ก็จะเป็น